ค่ำมืดก็พา เอฟ ซี มาชมกันนะครับผม พูดแล้วก็น้อยใจบางครั้งก็โดนคำว่าพาช้างมาลำบาก สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดีตอนมืดๆนะครับ วันนี้ มาดูคากระดูคำหมื่น ตอนมืดค่ำครับดูคำหมื่นได้อะไรกินครับ โอ้คาบเครือขนาดใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้กำลังกัดม้วนกินเครือขนาดใหญ่ครับ ก็ต้องพามาดูส่องไฟดูนะครับ เพราะว่า ไม่ ตอนกลางวันที่พักเรา จะพูดว่ายังไงดี ที่พักเราอยู่ใกล้ ศาลาศาลาเมน ที่เขา เป็นศาลาพักญาตินะครับ พอดีเขามีงาน งานศพนะครับ เขาได้ทำพิธี อยู่ที่ศาลาเมนครับ พอดีเสียงพระธรรม เสียงพระสวดมนต์ ก็เลยไม่สามารถจะ ถ่าย คลิป ให้พี่ๆ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผมก็เลย ได้มีเวลา ตอน มืดนี่แหละครับผม เงียบสงัดได้ยินเสียงเขียดเสียงกบร้องนะครับ ช่วงเช้าแต่ เจ็ดโมงเราก็เริ่มทำงานจนถึงสิบนาฬิกานะครับสิบนาฬิกาแล้วก็พัก พักทานข้าวแล้วช่วงทานข้าวเสร็จ คนโต้งก็ทำหลายอย่างนะครับผมเพราะ ช่วงแรกๆที่ไม่ได้ถ่ายตอนกลางวันก็คือ ผมต้องทำ แหวนนะครับทำแหวนหางช้างส่งให้ลูกค้าทางออนไลน์นะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พยายามที่สุดครับพยายาม ลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างแต่ก็ มานะครับดีกว่าไม่มาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็ ทัก เข้ามาถามเยอะนะครับว่าทำไมวันนี้ ไม่เห็นลงคลิปเลยนะครับ ลงนะครับแต่ว่าลงช้าแล้วก็ บางวันบางนี่ก็ไม่ไม่เป็นเวลานะครับเพราะเราไม่ ได้ ว่างนะครับ ตอนกลางวัน มีเวลาน้อยพูดง่ายๆก็คือเวลา เวลาน้อย แต่ถ้าเราอยู่บ้านนี้เวลาที่เราอยู่กับช้าง ตลอดเวลาครับเพราะเราไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานไม่ได้เดินเข้าตามหมู่บ้านไม่ได้ เข้าทัวร์ตามหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีเวลา อยู่กับน้องช้างของเรา เวลามากเลยครับโอ้แรงครับ คำหมื่นได้กินเครือขนาดใหญ่เลยครับ ไม่รู้เขาเรียกเครืออะไรครับ สาวคำหมื่นของเราก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร บุบบุ้มไปได้ครับ กินดีขนาดนี้ครับ กินอาหารหลับตากิน คงอร่อยครับ อยู่ที่นี่ก็ หลายเดือนแล้วนะครับผม หลายเดือนแล้วจน เป็นการเขาเรียกว่าอะไรจนอยู่จน เป็นช้าง ต่างถิ่นไปแล้วนะครับ ไม่เหมือนไม่ใช่ช้าง ท่าลาดแล้วนะครับผม เพราะว่ามาอยู่ที่นี่หลายเดือนหลายวันนะครับ แล้วก็ จะอยู่อีกไม่น่าจะ จะอยู่อีกประมาณสิ้นเดือนกุมภานะครับ เพราะอะไรอะไรก็ลงตัวแล้วเราก็จะ กลับบ้านนะครับ วันที่สิบเอ็ด กุมภาแล้วเราจะไปพาคำหมื่นไปเจอเพื่อนนะครับ เพราะว่า เริ่มรับงานได้แล้ว คำหมื่นจะไปเจอเพื่อนนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอำเภอลำปลายมาศนะครับ จะไปเจอน้องภูผาแล้วก็ชัยมงคลนะครับ จะได้เจอเพื่อนแล้วคำหมื่น อีกไม่กี่วันนะครับผมคำหมื่นจะไม่เหงาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มรับงานรับอะไรได้แล้ว เริ่มลงตัวแล้วครับ เริ่มจะ สถานการณ์ภาคอีสานก็จะดีขึ้นแล้วนะครับ ถือว่าดีแล้ว คำหมื่นก็จะได้ไป หาเพื่อนๆไปอยู่บ้าน ไม่ต้องมาล่อนเล่ พัดถิ่นนะครับผม แต่ว่าอยู่ที่นี่น้องช้างของเรา อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ยืดยะ พืชหญ้าธัญญาหารก็ไม่ได้ซื้อนะครับ มีแต่อาหารฟรีๆเลยนะครับคำบอกคำหมื่นดู อาหารธรรมชาติเยอะครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมอยู่ไกลแค่ไหน เอฟ ซี ก็ไม่ทิ้งนะครับผมก็ตามมาส่งกำลังใจ ตามส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้ทุกวันนะครับผมให้มีกำลังใจสู้กับงานแล้วก็ทำงานเก็บคะแนนก็จะได้รีบกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวและก็เพื่อนๆที่ซุ้มเรานะครับ จะได้กลับมาเป็นครอบครัวอบอุ่นอีกครั้งนะครับสำหรับซุ้มท่าทรายของเรานะครับ หลังจากที่แตกไปตอนน้ำท่วมนะครับ แตกไปตอนน้ำท่วมก็ แตกกลุ่มแตกแยกกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ แต่ตอนนี้กลับไปครั้งนี้ก็จะรวมกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมครับ ก็พูดแบบนี้ก็เหมือนให้ความหวัง เอฟ ซี นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ให้ความหวังลมๆแล้งๆนะครับ เพราะเราก็มีภารกิจ มีหน้าที่ต้องดูแลครอบครัว ต้องใช้จ่าย ใช้หนี้ใช้สินหลายๆอย่างนะครับผมทุกคน เพราะเราไม่ได้เกิดมาใน เขาเรียกว่าพร้อมทุกอย่างนะครับ แล้วก็อาชีพทำมาหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี จงเข้าใจด้วยนะครับ ว่าเราไม่ได้ให้ความหวังลมๆแล้งๆที่ว่าเราจะมาทัวร์แป๊บเดียวหรือว่ามาทัวร์ไม่นานก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ แต่เราก็บอกนะครับว่าเราไม่มีกำหนดที่เราจะได้กลับบ้านแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ถึงวันกลับเราก็จะได้กลับพร้อมกันทั้งหมู่บ้านทั้งซุ้มนะครับ ก็จะได้กลับไปอยู่ด้วยกัน ไม่จำเป็นไม่อยากมานะครับ เพราะต้องดิ้นรนสู้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป กลุ่มเราเดินสายมาแบบนี้ก็ต้องทำมาแบบต้องทำมาทำอาชีพแบบนี้ ถูกดูถูกบ้าง โดนดูถูกบ้าง โดนรังเกียจบ้างก็ต้องทนนะครับผม เพราะอาชีพเลี้ยงช้างไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี โดนดูถูกโดนเหยียบย่ำสำหรับผู้คนที่มองแตกต่างออกไปนะครับ มองในแง่ลบนะครับ เอฟ ซี ที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนี้ล้วนมีน้ำจิตน้ำใจเมตตากับสัตว์มาโดยตลอดนะครับ เราก็เจอมาหลายรูปแบบนะครับผม ทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งเหนื่อยใจแล้วก็เหนื่อยกายแต่เราก็พยายามสู้นะครับ พยายามสู้ เพราะเราอยู่ในวิกฤตแบบนี้ เราก็ทำเป็นเฉยเมยไปแล้วครับผม สู้ๆไป เผื่ออะไรก็เดี๋ยวอะไรๆก็จะดีขึ้นนะครับผม คำหมื่นก็สู้ไปกับเราด้วยครับ ก็ต้องขอบคุณสาวสวยของเราด้วยนะครับ ที่อยู่กับเรามาโดยตลอดโดยไม่ ไม่มีวันทอดทิ้งและก็ไม่มีวันทำให้เสียใจนะครับผม เดินมาหาแล้วนะครับ ค่ำมืดก็พา เอฟ ซี มาชมกันนะครับผม พูดแล้วก็น้อยใจบางครั้งก็โดนคำว่าพาช้างมาลำบาก พาช้างมาทรมาน เจอ เจอสารพัดอย่างนะครับผม สำหรับอาชีพ ช้างทัวร์แบบเรา คนส่วนน้อย หนึ่งร้อยคนจะมีอยู่หนึ่งคนที่พูดแบบนี้นะครับ ว่าพาช้างมาลำบาก พาช้างมาทรมาน แต่ส่วนมากจะพูดว่าช้างมาแบบนี้ อ้วนทุกเชือก กลมเหมือนช้างกระปุกออมสินเลยนะครับผม ก็มีพูด ก็มีพูดไม่ดีเล็กน้อยก็ไม่เก็บมาคิดมาใส่ใจนะครับผม ก็มี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับผม ที่เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดนะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ในหมู่บ้านที่หวังดีกับเราแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ตลอดนะครับ เวลาเราเข้าหมู่บ้านก็มีน้ำจิตน้ำใจเป็นข้าวเหนียว เป็นอ้อย เป็นกล้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นคะแนนปัจจัยต่างๆนะครับ ที่ส่งมอบให้ทีมช้างของเรามาโดยตลอดก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนที่คิดลบกับเราก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้ยินหูซ้ายทะลุหูขวาไปแล้วกันครับ เราจะไม่เก็บมาคิดนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ